สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 20 20 รางวัลเลข 5 ตัวล่างเลขที่ออก 317 20 317 20 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 17 17 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 517 517 รางวัลเลข 5 ตัวเลขที่ออก 06517 06517 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา 18 นาฬิกา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า